สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง ส่วนในคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้นี่ จะมาเตือนกันสำหรับไอ้พี่น้องชาวนาพี่น้อง พี่น้องชาวนา ก็คือ มันมีอันนั้นพี่น้อง ช่วงนี้มันมีกระแสข่าวออกมาว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยพี่น้อง มันมีเชื้อไอ้ข่าวเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคนพี่น้อง เชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคน ก็คือพี่น้อง เชื้อตัวนี้น่ะ มันเสี่ยงกับอาชีพของเฮาพี่น้อง อาชีพชาวนานี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าช่วงนี้นะพี่น้อง ก็หลายพื้นที่ หลายจังหวัดก็กำลังแม่นบ่ กำลังเกี่ยวข้าว กำลังเก็บเกี่ยวข้าว กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต อันนี้ก็ ข้าว กข 15 พี่น้อง อันนี้บ่ทันได้เหลือง บ่ทันได้อันนั้นปานใด แต่ก็ใกล้แล้วแหละ อันนี้มันก็เหลืองมาแหละ ไอ้ที่เหลืองก็เหลือง ไอ้ที่ยังไม่เหลืองก็ยัง ก็คือพี่น้อง ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ก็ ถ้าเราใช้รถเกี่ยว ก็ อาจสิบ่มีความเสี่ยงอิหยังปานใดมากมายแม่นบ่ แต่สำหรับไอ้คนที่ไอ้เกี่ยวข้าวนะพี่น้อง เกี่ยวข้าวใช้มือใช้แรงงานคนน่ะ พอเราลงไปเหยียบอยู่ในโคลนตมนะพี่น้อง แช่กะทั้งวันน่ะเนาะ อย่างเช่นเฮาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเขา หรือว่าไปเกี่ยวข้าวนาเจ้าของ ก็คือเราจะเหยียบอยู่ในโคลนตมทั้งวันนะพี่น้อง แม่นบ่ พอเหยียบอยู่ในโคลนตมทั้งวัน มันก็แช่ พอทีนี้พอมันแช่ทั้งวันน่ะ เราก็ไม่มีเวลาล้างนะ มันก็ เชื้อโรคตัวนี้นะพี่น้อง มันสิซึมเข้าไปตามผิวหนังเด้อพี่น้องเด้อ บางทีก็ บางที่นี่ บางทีตอนเราไปเกี่ยวนี่ ลอง ไอ้เท้าเราอาจจะไม่มีแผลแม่นบ่ แต่บางทีนะพี่น้อง พวกไอ้ใบข้าวหรือว่าเศษหญ้า เศษไอ้ฟางพวกนี้นะ มันก็ทิ่ม เท้าบ้าง ก็บาดขาบ้างอะไรบ้างแม่นบ่ พอทีนี้พอเท้าเราเป็นแผลปุ๊บนี่ เชื้อตัวนี้นะพี่น้อง เชื้อตัวนี้มันสิเข้าไปในร่างกาย เข้าไปในเส้นเลือด เข้าไปในผิวหนัง พอเข้าไปปั๊บเนี่ยพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้ เท้าเฮานี่ ขาเฮานี่อักเสบพี่น้อง อักเสบบวม บวมปั๊บก็ มันก็สิเป็นแผลตั๊วบัดนี้ มันจะเป็นตุ่มๆนะพี่น้อง ผมเบิ่งในข่าวนะ มันสิเป็นตุ่มๆ มันจะบวม แล้วก็เจ็บ พอมันเจ็บปั๊บนี่ มันก็สิกินเนื้อเฮาบัดนี้ คือรักษาบ่ทันนี่ อาจสิได้ตัดขาเลยเด้พี่น้อง อาจสิได้ตัดขาเลยเด้ โรคนี่นะ โรคไอ้แบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ย กะพี่น้องก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ พยายามใส่บูทพี่น้อง ไปไฮ่ไปนา หม่อง ไม่ว่าจะไปไร่ไปนาหรือไปไหนก็แล้วแต่นะ ที่ชื้นๆแฉะๆนะพี่น้อง พยายามใส่บูท บูทก็บ่แพงดอกพี่น้อง 100 กว่าบาทพี่น้อง รองเท้าบูทแค่ 100 กว่าบาทเอง ชีวิตเฮาน่ะ มีค่ากว่ารองเท้าบูทเด้พี่น้อง รองเท้าบูท 100 กว่าบาท เฮาอย่าไปเสียดายพี่น้อง เฮาอย่าไปเสียดาย ซื้อมาใส่ป้องกันไว้ก่อนพี่น้อง ป้องกันไว้ก่อน ถ้ามันเป็นมาปุ๊บเนี่ยมันยากพี่น้อง ถ้ามันได้เป็นปุ๊บเนี่ยมันยาก ก็เพราะว่าเนาะ มันคือโรคนี้เรามองไม่เห็นนะพี่น้อง เรามองไม่เห็น มันอยู่ในขี้ตมขี้โคลนที่ชื้นแฉะๆนะพี่น้อง เฮามองบ่เห็น เพราะว่านี่ก็คือว่าเนาะ มันปัจจุบันนี่พี่น้อง ปัจจุบันนี่สารเคมีมันเยอะพี่น้อง สารเคมีมันหลาย หลักๆก็มาจากสารเคมีนี่แหละ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้า แต่ผมคิดว่า น่าจะหลักๆนี่มาจากยาฆ่าหญ้ามากกว่า ผมคิดว่านะ เพราะว่ายาฆ่าหญ้านี่มันแรงพี่น้อง มันแฮง ขนาดหญ้ายังตายน่ะ คิดเบิ่งน่ะ แล้วคนสิเหลือบ่เนาะ แม่นบ่ล่ะ มันก็สารเคมีหลายๆอย่างพี่น้อง เชื้อโรค แบคทีเรีย ผมเบิ่งข่าวนี่ ให้มัน เวลามันกินน่ะพี่น้อง มันทำให้เนื้อนี่เน่าเลยเด้ พอมันเน่าปุ๊บมันสิกินเรื่อยๆ ถ้ารักษาบ่หายมันสิกินเรื่อยๆ กินเรื่อยๆ กินเนื้อเฮาน่ะ บัดนี้เนื้อมันก็ดำ พอมันดำปุ๊บก็เป็นการ ถ้ารักษาบ่หายก็ได้ตัดขาเด้พี่น้อง พอได้ตัดขาปั๊บนี่ โอ้ย ลำบากเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ฝากกันเตือนกันพี่น้อง บอกต่อๆกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชาวไร่ชาวนาเฮา กะลำพังนี่ราคาข้าวนี่ก็ตกต่ำพอแรงแล้วนี่ ถ้ามาเป็นโรคอันนี้อีกก็ โอ้ย หนักกว่าเก่าบาดนี้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ก็ดีพี่น้อง ระวังไว้ก็ดี แต่ไม่ได้บอกให้ตื่นตระหนกเด้พี่น้อง บ่แม่นว่า โอ้ย เป็นโรคนี้แล้วสิบ่ต้องไปเฮ็ดนา มันก็บ่แม่นพี่น้อง เฮาก็ทำอยู่ แต่ว่าเราต้องรู้จักป้องกันพี่น้อง ป้องกันไว้ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด กะโอเคพี่น้อง คลิปนี้กะไม่มีอะไรมากมาย มาฝากเตือนกันไว้พี่น้อง ฝากเตือนกันไว้ โรคใหม่ บ่แม่นโรคใหม่หรอก เป็นโรคเก่านี่แหละพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันยามไฮ่ยามนา ยามเกี่ยวข้าวน่ะเนาะ ชาวนาเฮา ชาวนาเรามีความเสี่ยงมากที่สุดเด้พี่น้อง ถ้าเกี่ยวกับโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยพี่น้อง ชาวนาเราเสี่ยงที่สุด เพราะฉะนั้นนี่ เฮาต้องป้องกันไว้ก่อนพี่น้อง ก็ฝากเตือนๆกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านใกล้เรือนเคียง ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ได้เบิ่งไอ้ข่าวนี้แล้วก็ฝากเตือนกันกับพ่อแม่พี่น้องชาวนา สำหรับคนที่มีความเสี่ยงมากก็คือ คนที่เป็นโรคเบาหวานพี่น้อง เป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าไอ้โรคเบาหวานนี่ลำพังนี่ แผลมันก็หายยากอยู่แล้วแม่นบ่ แผลมันหายยากอยู่แล้ว ถ้ามาเจอแบคทีเรียตัวนี้เข้าไปนี่แฮ่งสิหนักกว่าเก่าพี่น้อง พวกที่เป็น คนไหนที่เป็นเบาหวานก็ถ้างดได้ก็งดพี่น้อง งดไอ้ไปอยู่ในสถานที่มีขี้ตมขี้เลนนี่แหละ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้ใส่บูทพี่น้อง ถ้าไอ้หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ให้ใส่บูทป้องกันเอาพี่น้อง หลังจากที่ไอ้ใส่บูทเฮ็ดหยังกิจกรรมอิหยังเสร็จแล้วก็อาบน้ำพี่น้อง อาบน้ำชำระร่างกาย ถูสบู่ ล้างแข้งล้างขา ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดพี่น้อง กะมันต้องแก้ที่ต้นเหตุอย่างว่าล่ะเนาะ บ่แม่นมาแก้ที่ปลายเหตุ ปัญหาทุกอย่างต้องแก้ที่ต้นเหตุ กะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาฝากเตือนกันพี่น้อง เป็นตาย้านแฮง แบคทีเรียกินเนื้อคนว่าซั่น โอเคครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ